สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับก็วันนี้ ผมเนี่ยเก็บเลเวลจนถึงเลเวล100ละทีเนี้ย มันจะมีหมวกอยู่หมวกหนึ่งพอเลเวล100อ่ะ เราจะได้มา ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นหมวกอะไร นี่นะครับมันคือหมวกอันนี้ เป็น Time Keeper Hat นะครับ ก็ข้อดีนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆก่อนคือว่า มันดูดเลือดแล้วก็ดูด SP เหมือนทั้ง Lightword แล้วก็ Rune Hairband เพื่อนๆลองสังเกตดิว่า Rune Hairband กับ หมวก Lightword อะตอนเนี้ยราคามันตกมากละ ก็เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติ ของหมวก ที่ได้จากกิจกรรมหรือหมวกฟรีนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ มีลดไล่ 5% นะครับแล้วก็บวก status 2แล้วก็ บวก HP อีก500แล้วก็บวก SP อีก100นะครับ อันที่มันดีก็คือว่าเนี่ยนะครับเมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส 3% ที่จะดูด HP 3% ของพลังโจมตี แล้วก็ทุกการอัปเกรด 3 จะเพิ่มขึ้นครั้งละ 1% ก็ตอนนี้ผมมีบวก 4 ใช่ไหมครับก็ได้มา 4% ของทางด้าน SP ก็เหมือนกันครับ เมื่อโจมตีทางกายภาพ มีโอกาส 1% นะครับที่จะดูด SP 1% ของพลังโจมตีนะครับ ก็นี่นะครับทุกการอัปเกรด 4 ขั้นก็จะได้เพิ่ม อีก 1% นะครับก็ตอนนี้ผมมีดูด SP 2% นะ ก็ดูด HP 4 ดูด SP 2 นะครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดู Rune Hairband กัน นะเปรียบเทียบกันเลย Rune Hairband ก็นี่นะครับมีโอกาส ในการฟื้นฟูเล็กน้อยนะครับของ HP แล้วก็ SP นะครับ ก็ มีโอกาส 10% ที่จะได้ HP นะครับหรือ 5% ที่จะได้ SP ก็เฉพาะการโจมตีเฉพาะกายภาพนะครับก็อันนี้ผมมี จู3 Hunter Fire มาด้วยก็เดี๋ยวเราจะไป test ที่ลาวากัน ว่า แบบไหนจะดีกว่ากันหรือแบบไหนจะติดบ่อยกว่ากันนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปรับ quest ก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอรับ quest ป้ายก่อน เดี๋ยวเราไปดูกัน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะรับของลาวาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค รับของที่ลาวาก่อนแล้วกัน ไปครับเตรียมทดสอบกัน ไปเตรียมทดสอบกัน เดี๋ยวเรา จะทดสอบ หมวก RuneHairband กันก่อนดีกว่า เนาะ เดี๋ยวเราทดสอบ RuneHairband กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมใส่ RuneHairband ก่อนนะ ไปลุย อ่ะเดี๋ยวลองปั่นดู อันนี้ยังติด skill K อยู่นะครับเดี๋ยวเราไป อีกชั้นหนึ่งกัน เพื่อทดสอบนะ น่าจะโดนแจมแน่นอน เรายังไม่ได้ซื้อเสื้อแนป ใส่การ์ดมังกรเลย ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นแนปก็ได้นะ ติดอยู่นะครับแต่ว่า ติดค่อนข้างยากนะ ผมขอเบาเสียงก่อนเสียงดังไป วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่ค่อยดูดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังเป็น RuneHairband อยู่นะ ยังเป็น RuneHairband อยู่ โอ้กระตุกกระตุก กดผิดกดผิดกดผิด นี่ ยังเป็น RuneHairband อยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเขาเรียกว่าอะไร channel อื่นอะ แนวนี้คนเยอะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแนวนะ โอ้ ลองดูสิ จะดูดดีขนาดไหน SP ไม่เด้งเลยครับแต่เลือดได้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองหมวกใหม่กันนะ โอเคครับ หมวกใหม่นะนี้ ไม่ค่อยดูดเลยแฮะ โอ้คนเยอะมากที่นี่ เฮ้ยดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้ว แต่ว่า SP ไม่ได้เลยนะตอนนี้ SP ไม่ขึ้นเลย แต่เลือดได้อยู่ เลือดได้อยู่ครับเลือดได้อยู่ เลือดได้อยู่นะ เหมือน RuneHairband เป๊ะเลย SP ติดยากนะครับเนี่ย โอ้เยอะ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  โอ้ยเลือดดีอยู่ ของฟรีนะครับของฟรีที่ดีเลยนะอันเนี้ยหมวกเนี้ย ดีเลยครับของฟรี เลือดเต็มเลยครับตอนนี้ เราพอดีบวกกับนี่ด้วยนะครับจู3แมง แต่ว่า SP ไม่เด้งเลยนี่แหละประเด็นครับ ประเด็นคือ SP ไม่เด้งเลย เมื่อ SP ไม่เด้งเราก็ต้องเอาออกมาใช้เอง เดี๋ยวผมขอลองปั่นให้ได้ SP ดูนะ ไม่ได้เลยฮะ แต่ว่าเลือดเพราะเราได้จากตัวกาต้าด้วยแล้วก็ได้จากตัวกาต้าแล้วก็ตัวหมวกด้วยนะครับ กว่า SP หมด เดี๋ยวเรามาลอง RuneHairband กันอีกสักรอบ เดี๋ยวเรามาลอง RuneHairband นะ เหมือนว่า RuneHairband จะ ภาษีดีกว่านิดๆ เหมือน RuneHairband จะภาษีดีกว่านิดๆนะครับ เหมือนว่า RuneHairband จะดีกว่านิดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของสายฟรีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปสรุปให้ฟังนะ โอเคเดี๋ยวผมหาที่ก่อน ตรงนี้แล้วกัน ผมจะสรุปให้ฟังนะ ระหว่างหมวก RuneHairband กับหมวกอันนี้ นี่นะครับ สองใบนี้ คือ ความสามารถนะครับในการดูดเลือดนะครับ พอๆกันครับ แต่เราต้องใส่นี่ด้วยนะครับ จู3 Hunter Fire ด้วยนะครับ ความสามารถในการดูดพอๆกันนะครับถ้าใส่จู3 Hunter Fire ดูดเลือดนะแต่ RuneHairband ได้ภาษีในความคิดของผมนะ RuneHairband ได้ภาษีดีกว่าตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรเรื่อง SP ครับเราเวลาเราปั่นแล้วเราได้เยอะกว่าไงครับ ส่วน หมวก ใหม่หมวกฟรีถ้าเพื่อนไม่คิดมาก ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ยาวๆเลย ก็จะ ภาษีก็จะแบบ drop ลงมานิดนึงจากตัว RuneHairband เพราะว่า RuneHairband เขาดูดเยอะกว่าไงครับ ก็ ผมมองว่าถ้าคนไม่มีงบ ก็ใช้ หมวกเลเวล100ได้นะครับ หมวกฟรีอะที่ ตัวกิจกรรมเขาแจกอะใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องไปซื้อหรอกครับ เดี๋ยวไม่แน่ผมก็อาจจะไปขาย RuneHairband ก็ได้ มันก็ราคาพอๆกันน่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ส่วนเรื่องความสามารถนะครับ พอๆกันครับ แต่ RuneHairband ได้ภาษีตรงเรื่อง SP ดีกว่านิดนึง เนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มีอะไรก็มาแนะนำแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ